คือสิแล้วเลยนะคะหน้าบ้านมาเลยค่ะ
รอนานไหมคะ
บ่นานดอกค่ะจนเมื่อยเลย
ใหญ่แล้ว
เฮ้ยจะไปเฮ็ดหยังอยู่
วุ่นวาย
โอ้
กำลังมีความสุข อ้าวมาเลยเมื่อไปแล้วบ่ดิ
หมู่ผู้ท่าละท้า
เพราะกติขาอย่างเงี้ยกระดกเนี่ย
เอ้า
ลูกอ้วนเมื่อกระเด้อ
ลุงอ้วนค่ะเมื่อกันเด้อค่ะ
โชคดีโชคดีมีใจ เมื่อก็เลิกไปไง
เอาคือว่านั้น
ไม่ใช่หลักของฝาก
เออของผานี่
เออ
อืม
อ๋อบอกแล้วว่ามีของพงของฝากมาฝากกัน
คืออะไร โอ้ยคือไหนแท้
โอ้
เป็นอะไรจุบปะ
ขอบคุณ
หอมแก้มเธอหนึ่งตัวเขาหายแล้วก็ได้
หอมบ่ได้ข้าหมู
พอใจเนาะข้ามหมวก
เฮ้ย มีแห้งหรือเปล่าเฮ้ย <laughs> มีแห้งหรือเปล่า ปล่อยเพื่อไปจู้จี้กันตรงมาเคิงดึงเฮ้ยจะไม่เฮ็ดหยังกันอยู่
ไปเมื่อนะแม่ เมื่อนะแม่
เอาไปล่ามไปลากันนะแม่
โอ้ยลา
ไปก็ตัดปาก
ลาสองยกเลย
แม่นบ่ โอ้ยเฉพาะดอกจังไรมูนี้เด็ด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 
กันแล้ว
อืมอืมอืม ของผู้บ่าวมาฝากด้วยค่ะ
บอกกลับนะบอกไป
ไม่ใส่อ้วบอก อย่าลืมเด้อที่ว่านะ
นั่น
ลืมเดี๋ยว คือว่าเสียดี เอาไก่ไปให้เลี้ยง
เอาใครไปเรื่องนี้ไปไปอบฟาง
ไปให้เรียกง่ายเลยจะกิน ไปก่อน
ไปแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเอาเงินนะ แล้วก็สิไป บ้านเจ๊อำมาลาก่อน ไปนะแม่ บ่ซ่อนดอกเดี๋ยวแล้วสิให้คอย
นี่น้องฟังมาได้
ไปรถจะไปปิดประตูให้แล้ว
อ้าวรถเนี่ยนะมาจอดนะ
ปะ ปิดอยู่ว่าประตูนี่ บ่แล้วก็ไปซะ ไปเลยค่ะ ขับดีๆด้วยเท้า
โอ๊ย อย่ามาสั่งอย่ามาสั่งฉันหู ฉันหูว่าสิบวกกับพันใด
<laughs> อ้ายนี่ อ้ายมึงอย่าขับไปล่ะ เข้ามาในเมืองแล้วจ้ากำลังจะหอด ห้องหัวหน้าเจ๊สีค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วเอ้ารถนี่ก็จะเรียกมานี่เฮ้ย เดี๋ยวก่อนรถมา รถทำไมเยอะจังวันนี้ จอดค่ะ ถึงแล้วจ้ะ ให้เจสซี่เข้าไปเอาค่ะเดี๋ยวรอข้างนอกค่ะ
นานค่ะพี่น้องค่ะ
โอ้รอน่าจะได้โมงบ่เฮ้ย
ก็รอ รอตั้งแต่ปุ๊กกันแล้วนะคะเอาสิกินแกงใส่อันนี้ก็แล้วค่ะบ่ลูกค่ะบ่ติ่งค่ะ อุ้ยนางเจ็บจบค่ะกะลี นี่ค่ะมาเบิ่งค่ะนางหนานางหนาค่ะพี่น้องก็ถามหาอยู่ว่าหัวหน้าเจสีไปไหนไม่เห็นโดนแล้วอ๋อยังมีชีวิตค่ะเพียงแต่ว่านางไม่ค่อยออกจากกับนะคะ
ยัง
ตอนนี้นางกำลังไว้ผมยาวนะคะเพราะว่านางจะไว้ผมยาวแล้วก็จะเก้าอ่ะเป็นไม่ยิ่งเล่านะเป็นว่าขาวผักหวานนะพี่น้องคะ
ช่วย ช่วยทักเปรียบ
มันยิงเล่าอีกยัง
เอานะสิเอาผัวอันนี้
บ่มีผู้เอาค่ะ
จะให้มันเอาเมียได้เสีย
เอา
เอ้า
มันสิบอกเขาเป็นไข้เป็นนาวบอ
มันบอกใครดอก
ร้านก็ได้หลายคนแหละได้แม่
อยากได้ลูกมันมูลมันลายสับมันลาย
โอ้ยมันสิบอกเป็นกระเทยคือมันบอ
เป็นกระยาบักแอะนาแววมันก็ยังได้ลูกพลิก็ยังก็ได้ลูก
เนาะ
ได้แล้วก็เป็นกระเทยคือเก่า
อีนี่มึงว่าอะไร
กูกับพิจารณาอยู่ ประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ แต่ว่าโอกาสจะเอาโพสแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเมย์นะสิบห้าเอาโพส
เม ใช่ไหม
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ยพอลี่ก็ยังได้ลูกเต็มมือ
ทำใจใช่แม่เอ้ยแม่
เอาพอลี่ได้ลูกเต็มมือ
นอผัดได้เมียมาผัดอยากได้ผัวแล้วไปเป็นทุกข์ทั้งเมียเป็นทุกข์ทั้งเจ้าของ
ยามันแล้วมันมันจะกระเพาะไปให้มันเอาไปเลย เอาเมียก่อน
อาม่านะแม่เฮ้ย
เออกูก็ยังมาแล้ว
เออข้าบางโดนก็ยังม่ออาตว่าโอ้ย นี่ผู้ท่านะกะสองมือแล้วล่ะว่า
โดยโดยน้อย
บ่ได้เห็นนางหน้าเจ้าพ่อมาแต่
ตึกเลขบ่
มา เอาเงินโอน
เออเงินโอนก็บ่ได้บ่
แน่ ค่ะตอนนี้นางกำลังยุ่งค่ะยุ่งมากเลยค่ะ
เดียวมาบ่บ่เกินห้านาทีเดี๋ยว
เราสักครู่ค่ะสักครู่
เราสักครู่ค่ะ
โมเมนต์นี้ต้องมาเลยนะ
หัวลายแล้วกูจะมึงหายอีกปะน่ะ
เออเนาะ
ถ้ามึงหัวลายผิดปกติแล้วมึงสิหายอีกกลัว
ฉันไปยังก็รู้ บอกมันจะเป็นหัว แม่รถให้มาได้โอ้ ว่าแต่ว่าว่าแล้วเอารถ
งูดี
มันนี่ก็หัวแล้วมึงนี่แต่ว่าก็ได้ลายเป็นไร
หายเรื่องแสดงว่า
หายน้อยนึง
ไหนบอก
หายน้อยนึงคันหายก็หายน้อยนึง
มาหายหลาย
เอามาให้กินแน่เบ่งเบ่ง
พอแล้ว
พวกนี้กินนะกินแล้วผู้เดียวเราไปยื่นมาเลย
มีไง
มันกลิ่นน้ำลายท้องโอ้โหลูก
กระบำลุงลูกในท้องแน่
แบบลุงไปได้กันไปได้ที่บ่ตายออกมาจะท้อง ไปทางแม่น่ะที่แตกบำรุงนะเอา ท้อ
กับใจเด้อ เสร็จเรียบร้อย
ไปลง
ไป ไปอันนั้นก่อนไปร้านนั้นก่อน
ร้านไหนอีกเลย
ซื้อบักบานก็ยังวะ
โอ้ย
แป๊บเดียว เอาไปเอาแล้วก็เอาแล้วก็เมื่อเลย
ตั้งใจเนาะ
เออมาแล้วก็
วาย
ไปลงไปหามาลาต่อ ซื้อแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะได้
นางมาสิลูกบ่อนค่ะนางสิลงไปเฮ็ดสนามอยู่เฮือนนางค่ะ
เดี๋ยวออกกำลังกายกันพี่น้องค่ะ อ้าวบัดนี้จะให้ฉันขับรถปะคะ
ค่ะ ลงไปหาอำมาลาต่อไปเลย
ไปไปไปอัมราแป๊บนึง มาถึงบ้านอัมราแล้วครับพี่น้อง <coughs> ญี่ปุ่นมาแต่สายหอย นางกลับบ้านบ่ได้บ่
สบายดี
เห็นยังกินในบ้าน <laughs> ไปเบิ่งสาวญี่ปุ่นก่อนค่ะ
โอ๊ยตกลงมาก็อยู่สวน นางตกเครื่องมานะคะ ขออนุญาตฉันจะเป็นมือกล้องให้นะ อะไรจะแก่
อันนี้โนโรโตะ <laughs> อันนี้โนโรโตะ
ถ่ายข้างหลัง บอกมึง
เฮ้ย ผู้ใดอ่ะมันมาแต่สีใดเฮ้ยอันนั้นนะ <laughs> ทีนี้มึงเบิ่งหัวกูแน่
กะงาม กะงาม
<laughs> ปุ่นหาหัวกู
บอกมึงเลย สาวญี่ปุ่น เออช่างสวยบาดใจ
อ่ะสูมาลูกย้อนบ่นะ <laughs> ป้าดตัว สาวญี่ปุ่นมันมาหด เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนะคะ
อันนี้คือผู้ช่วยนะคะ
มีผู้ช่วยอีกต่างหาก
ว่าภาษาญี่ปุ่นให้ฟังไง
เออ
ยายไปอยู่อันญี่ปุ่นโดนละบ่ อีกอีกอีก แบบนี้
<laughs>
อีกอีก สวัสดีจ้า
แต่แต่ซ้ำนี่บ่ค้าไปอยู่ญี่ปุ่นตั้งโดดตั้งนานน่ะ
อะไรทำนั่นแต่ภาษาตนานั่งเนาะ อย่างที่มจิมจิมจิอย่างไร
<laughs>
หมายความอะไรโมจิ จะไป
ชุดน่ะมันคือเลิศแต่เฮ้ยชุดหดสวนนะ
คอมพิวเตอร์แห่งเลิศ
เหรอ
สีชมพู
อ๋ออยากดูซะแหละแหละ
สีม่วง
โอ้ย
เออ
ฉันต้องเอาสีชมพูนะฉันชอบสีชมพู
โอ้ยฉันเลือกเข้ากับหนังหน้าจังเลย
<laughs>
โอ๊ย มาข้ามไปเพื่อจะทำ
ทำอะไร
จำนู่นนี่นั่น
โอ้ยเฮ้ยเพื่อสิอันได้เฮ้ย
โอ้ยนี่ก็พูดว่านางกา
เพื่อสิได้เงินเขา
โอ้
เป็นสาวกลางคืนอีห่ามึงเอ้ย
พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่นะเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่า แล้วก็ พร้อมด้วยซีสาวประสาทแตกนั่นเด้อจ้า
บอ ก้อยนางในเด้อนางน่ะสำหรับปอบผี
เอาสิว่าว่าแนวน่ะ
ตัวมานตัวคัดควงเขาจะเฮ็ดหยังกับบ่ได้เฮ็ด ก้อยนางให้แน่ค่ะพอมีแหง
สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ